สวัสดีครับเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสากับผมครูหยางนะครับลูกศิษย์ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนคำว่าตัวตัวตัวนี้ปกติแปลว่าเยอะหรือแปลว่ามากนะครับนอกจากแปลว่าเยอะกับคำว่ามากแล้ว วิธีการใช้ใช้ยังไงเรามาดูกันนะครับสำหรับคำว่าตัวคำนี้นะครับ เริ่มจากคำที่หนึ่งครับคำว่าตัวเชี่ย ตัวเชี่ยขอบคุณมากนะครับเพราะคำว่าตัวมาจากคำว่ามากหรือแปลว่าเยอะเชี่ยตัวนี้มาจากคำว่าเชี่ยเชี่ยนะครับเราเวลาเราจะขอบคุณเขาอ่า杨老师多谢你นะขอบคุณคุณมาก多谢你นะตามด้วยคำว่า你ด้วยนะขอบคุณย้ำที่คุณนะฮะ多谢你ก็คือขอบคุณเธอนั่นแหละนะครับ多谢นะ多谢多谢ขอบคุณขอบคุณนะครับ多谢นอกจากคำว่าขอบคุณที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆคำว่าเชี่ยเชี่ยแปลว่าขอบคุณเราจะมีคำว่าตัวเชี่ยนะครับ คำต่อไปครับ 多久多久แปลว่านานเท่าไหร่ ตัวตัวนี้มันย่อมาจากคำว่าตัว少ที่แปลว่าเท่าไหร่ตัว少แปลว่าเท่าไหร่ตามด้วยคำว่าจิวแต่ถ้าเรียกเต็มเต็มสามคำมันก็จะยาวไปเห็นไหมฮะตัว少久多少久เยอะเกินไปนะให้เหลือแค่สองคำพอตัดคำว่า少ออกตัวจิวนานเท่าไหร่ ตัวแปลว่าเท่าไหร่ จิวแปลว่านานนะครับตัวจิวว่านานเท่าไหร่อย่างเช่น多久了你没回家นานเท่าไหร่ละที่คุณไม่ได้กลับบ้าน多久了你没去中国นานเท่าไหร่ละที่คุณไม่ได้กลับไปที่ประเทศจีนเลยนะ多久นะ多久你等我多久了คุณรอฉันนานเท่าไหร่ละรอมานานมาแล้วกี่ปีละนะตัวจิ๋วแปลว่าเท่าไหร่นั่นเองนานเท่าไหร่นั่นเองนะครับ คำต่อไปคำว่า你生病了要多休息นะครับตัวนี้ไม่มีเสียงสองและเสียง休息นะครับอันนี้ในพินครูทำผิดไปนิดหนึ่งนะครับ你生病了คุณป่วยละคุณไม่สบายนะ生病แปลว่าไม่สบายหรือแปลว่าป่วยนะครับเขาบอกว่าเธอเนี่ยไม่สบาย你เธอ生病了ป่วยไม่สบาย要多休息要ต้องนะ要แปลว่าต้องในที่นี้ตัว เยอะๆ休息พักผ่อน ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ要多休息ต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ杨老师你生病了นะ你生病了คุณป่วยนะ要多休息นะครับต้องพักผ่อนเยอะๆหรือจะบอก要多多休息ย้ำเยอะๆก็ได้นะ多多ก็เยอะๆ休息พักผ่อนเยอะๆเราต้องเอาคำขยายคำว่าเยอะๆแล้วมาขยายคำว่า休息พักผ่อนนะครับในหลักการภาษาจีนต้องเอาคำขยายมาขยายคำนามตัวนั้นหรือขยายกริยาตัวนั้นนะครับอย่างเช่นเยอะมากนะฮะก็ต้องเอาคำว่ามากๆมาขันตัวมาขยายคำว่าเยอะนะครับกรณีนี้พักผ่อนเยอะๆก็ต้องคำว่าเยอะมาขยายพักผ่อนตัว休息นั่นเองนะครับอ่านตามคุยอีกรอบนึงนะครับ你生病了คุณไม่สบาย要多休息ต้องพักผ่อนเยอะๆนั่นเองนะครับ你哥哥今年多大了พี่ชายเธอปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว你哥哥พี่ชายไม่ได้อ่านว่าเก๋อเก๋อหรือว่าเก้อเก้อนะไม่ใช่นะ你哥哥พี่ชายเธอ今年ปีนี้今天แปลว่าวันนี้今年ปีนี้今年ปีนี้多大了ตัวใหญ่ขนาดไหนละตัวโตขนาดแล้วตัวแปลว่ามากต้าแปลว่าใหญ่เลอแปลว่าแล้วตัวโตขนาดไหนแล้วก็คืออายุเท่าไหร่แล้วนะครับ今年多大了อายุขนาดไหนแล้วอายุเท่าไหร่แล้วนะครับพวกเราครับคำว่าถามอายุเราถามได้หลายแบบมากนะครับถ้าใช้กับเด็กๆเราใช้ว่าจีซุยทับศัพท์นะครับจีแปลว่ากี่ซุยแปลว่าขวบจีซุยแปลว่ากี่ขวบอันนี้ใช้กับคุยกับเด็กๆ你几岁了小朋友你几岁了เฮ้ยไอ้หนูเธอกี่ขวบแล้วนะแต่ถ้าถามกับผู้ใหญ่ในวัยกลางคนหรือว่าวัยรุ่นแล้วเนี่ยต้องใช้ตัวต้าแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ตัวต้าเหนียนจีนะคุณพ่อคุณแม่ก็เติมคำว่าเหนียนจีด้วยตัวต้าเหนียนจีนะครับสรุปนะครับเด็กๆใช้คำว่า几岁你几岁了เธอกี่ขวบแล้วอย่างเช่นถามลูกชายผมว่า明德今年几岁了ปีนี้กี่ขวบแล้วเห็นไหมคนไทยก็เหมือนปีนี้กี่ขวบแล้วเราคงไม่ไปถามแม่แล้วแม่ปีนี้กี่ขวบแล้วไม่นะเราถามแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว今年多大年纪ถ้าถามพ่อแม่แต่ถ้าถามพี่สาว姐姐你今年多大了ปีนี้เนี่ยคุณเนี่ยตัวโตขนาดไหนแล้วนั่นเองนะครับนะอ่านตามผู้อย่างนะครับ你哥哥พี่ชายเธอ今年ปีนี้อย่าไปสับสนกับคำว่า今天今天แปลว่าวันนี้ทอเอียนอเทียนตัวนั้นแปลว่าวัน今天วันนี้今年ปีนี้多大了อายุเท่าไหร่แล้วตัวโตขนาดไหนแล้วตัว大了ตัวตัวนี้ย่อมาจากคำว่าตัว少เท่าไหร่ต้าใหญ่ใหญ่เท่าไหร่แล้วก็คือตัวโตเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะครับ老板这个多少钱เถ้าแก่这个อันเนี้ย多少钱ราคาเท่าไหร่多少แปลว่าเท่าไหร่多少แปลว่าเท่าไหร่钱เงิน多少钱แปลตรงตัวแปลว่าเป็นเงินเท่าไหร่ครูหยางจะพูดแบบนี้เสมอแต่คนไทยเราไม่พูดแบบนั้นคนไทยเราบอกว่าอันเนี้ยราคาเท่าไหร่ อันเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับแต่คำว่าราคาจริงๆเราเรียกว่า价格价格แปลว่าราคาแต่ในกรณีนี้มันก็สามารถบอกว่าเป็นการถามว่าราคาเท่าไหร่เหลาปั่นเท่าแก่เหลาปั่นเท่าแก่นะนึกถึงคนขายเหล้าปั่นนั่นแหละคนนั้นแหละคือเท่าแก่这个อันเนี้ย这个อันเนี้ย多少钱เท่าไหร่เงินเป็นเงินเท่าไหร่หรือเราเรียกว่าราคาเท่าไหร่多少钱ราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ老板这个多少钱เท่าแก่อันเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับ我儿子我儿子今年七岁多了ลูกชายฉันปีนี้เจ็ดขวบกว่าแล้วคำว่าตัวตัวนี้แปลว่ากว่าฮะถ้ามาอยู่หลังตัวเลขมันแปลว่ากว่าทันทีนะครับลองดูอีกทีเนี่ยนะ我儿子儿子แปลลูกชาย儿子กระดกลิ้นขึ้น儿กระดกลิ้นขึ้น我儿子ลูกชายฉัน今年ปีนี้七岁多了เจ็ดขวบกว่าแล้วสังเกตดูนะครับตัวตัวนี้ถ้าอยู่หลังตัวเลขปุ๊บเนี่ยเจ็ดขวบตามด้วยคำว่าตัวปุ๊บมันจะแปลว่ากว่าทันที七岁เจ็ดขวบตัวละเจ็ดขวบกว่าแล้ว นะครับ ยกตัวอย่างเราจะบอกว่าสองร้อยกว่า两百สองร้อย两百เราจะเติมคำว่ากว่าก็แค่เติมคำว่าตัวอยู่หลังตัวเลข两百多ถามว่าอันนี้เท่าไหร่这个多少钱อันนี้ราคาเท่าไหร่อ๋อ三百多สามร้อยกว่า三百多สามร้อยกว่าถามว่าโรงงานเธอมีพนักงานกี่คนอ๋อสามสิบกว่าคน三十个三十多个เห็นไหม三十多สามสิบกว่า三十多สามสิบกว่าโอเคไหมครับ อ่า你们公司有多少多少แปลว่าเท่าไหร่员工อ๋อ二十多个ยี่สิบกว่าคน二十เห็นไหมยี่สิบตัวเห็นไหมมันอยู่คำว่าตัวอยู่หลังเกื้อยี่สิบกว่าคนนั่นเองนะครับ เอาละมาทวนอีกรอบหนึ่งครับ我儿子ลูกชายฉัน今年ปีนี้七岁多了เจ็ดขวบกว่าแล้ว今年ปีนี้七岁เจ็ดขวบ岁ตัวนี้แปลว่าขวบนะเป็นคำนามของอายุนะ岁แปลว่าขวบหรือแปลว่า years old นะครับอย่างเช่น妈妈今年五十岁คุณแม่เนี่ยปีนี้เนี่ยอายุห้าสิบปีดังนั้นคำว่าซุยตัวนี้นอกจากแปลว่าขวบแล้วแปลว่าปีได้ด้วยเป็น years old ปีที่แปลว่าเป็นอ่าคำนามของอายุไม่ได้เกี่ยวกับปีใหม่ตรุษจีนอย่างนั้นไม่เกี่ยวนะตัวนั้นใช้เหนียนเหนียนตัวนี้แปลว่าปีนะครับแต่สำหรับซุยตัวนี้เป็นคำนามของอายุถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ years old แต่บางปัญหาคือคนไทยมีคำว่าขวบและมีคำว่าปีนะครับซุยตัวนี้เป็นคำนามของอายุจำดีๆนะอย่างเช่นครูหยางบอกว่า我妈妈今年六十七岁คุณแม่ฉันเนี่ยปีนี้อายุหกสิบเจ็ดปีนะครับนะโอเคนะครับขอบคุณทุกๆคนที่แวะเข้ามาติดตามถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะอยากเรียนก็สามารถติดตามครูในช่องนี้และใน TikTok ไลฟ์สดทุกๆคืนเวลาสองทุ่มชื่อว่าช่องเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสาช่อง TikTok ครูชื่อว่าเรียนจีนพื้นฐานกับครูอาสาฝากพวกเราไปติดตามนะครับทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ